จังหวัดทหารบกเลยและสำนักงานสัสดีจังหวัดเลยร่วมกับสมาคมทหารกองหนุนจังหวัดเลยขอเชิญพี่น้องทหารกองหนุนและพี่น้องชาวจังหวัดเลยร่วมงานรวมพลคนบัวลอย
เพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป
พบปะสังสรรค์ชมวงดนตรีทหารกองหนุนเอราวัณการแสดงนาฏมวยไทยตลกมายากลดำด็อกเตอร์ดี และเต็มอิ่มกับคอนเสิร์ตเต็มวงศิลปินเพื่อชีวิตวงคาราบาว
วันหนึ่งมีเสียงปืนคำรามบัวลอยถูกหามมาในเปลผ้าใบ แต่ยังละเมอห่วงว่าใคร
รายได้สมทบกองทุนสวัสดิการสมาคมทหารกองหนุนจังหวัดเลยพบกันวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาที่ลานคอนเสิร์ตชั่วคราวบนพื้นที่ สิบเก้า ไร่ทางเข้าบ้านหนองบอนกิโลเมตรที่ เก้า ถนนเมืองเลยวังสะพุงอำเภอเมืองจังหวัดเลยที่จอดรถสะดวกสบายพร้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบัตรโต๊ะละสี่ท่านไม่จำหน่ายบัตรปลีกหน้างานติดต่อซื้อบัตรที่คณะกรรมการสมาคมทหารกองหนุนประจำอำเภอและหน่วยสัสดีอำเภอทุกอำเภอในเขตจังหวัดเลยสนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้าเมืองเลยจำกัดปุ๋ยเคมีตราแพะทองคุณหมิงดีไซน์จำหน่ายติดตั้งผ้าม่านและโรงโม่หินเพชรเมืองเลย ทำบุญสนุกสนานบนพื้นฐานความรักสามัคคีของพี่น้องทหารกองหนุนและประชาชนในงานรวมพลคนบัวลอย
ดีไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน
อย่าลืมวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรามีนัดกันที่ลานคอนเสิร์ตชั่วคราวทางเข้าบ้านหนองบอนกิโลเมตรที่ เก้า ถนนเมืองเลยวังสะพุงอำเภอเมืองจังหวัดเลย
เป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอย บัวลอย